ที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานพิธีมอบลายผ้าพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญาให้กับหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอกลุ่มทอผ้าและผู้ผลิตผ้าทุกกลุ่ม โดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุลนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายณัฐพงษ์คำวงปินหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุดรธานีนายพนมสิงห์สายพัฒนาการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอช่างทอผ้ากลุ่มทอผ้าผู้ผลิตผ้าทุกกลุ่มและเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี เพื่อนำไปมอบให้กับช่างทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคเยาวชนคนรุ่นใหม่และประชาชนชาวไทยนำไปทอผ้าผลิตผ้าตามอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่นค่ะ โดยนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงมีพระกรุณาธิคุณต่อปวงพสกนิกรตลอดระยะเวลาที่ใต้ฝ่าพระบาทได้อุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระกรณียกิจนานับประการเพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ทรงมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาหัตถกรรมไทยให้ดำรงอยู่ยั่งยืนตลอดไป ด้วยพระอัจฉริยภาพพระองค์ทรงต่อยอดผสมผสานมุมมองด้านแฟชั่นแต่ยังคงไว้ซึ่งการสืบสานอัตลักษณ์เรื่องราวประจำภูมิภาคเป็นคุณูปการอย่างยิ่งแก่ปวงชนชาวไทย เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนางรีรัตนราชกัญญาทรงเจริญพระชนมายุครบ3รอบ36พรรษาผ้าลายดอกรักราชกัญญา